สวัสดีครับ วันนี้ Aweigor ก็จะพาไป เที่ยวเดอะพีคนะครับ ไปเดอะพีคไปนั่งรถขึ้นเดอะพีคแทรมนะครับ หรือเป็นรถโฉมใหม่นะครับ ที่เพิ่งจะปรับปรุงเสร็จนะครับผม พีคแทรมนะครับ ตอนนี้เราจะนั่งรถรางจาก สนามม้าแฮปปี้วาเล่นะครับ เพื่อที่จะไป ลงที่หน้าธนาคาร HSBC นะครับผมเพื่อจะเดินไปที่ ท่าจอดรถรางนะครับ สถานีรถรางเพื่อที่จะขึ้นไปที่เดอะพีคนะครับผม เราจะไปดูกันครับว่าโฉมใหม่เขาปรับปรุงแล้วเป็นยังไงครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมลุย ตอนนี้ Aweigor ก็จะมาถึงใกล้จะถึงสถานี ธนาคาร HSBC แล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวจะลงจากรถแล้วนะครับผม นี่ครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเดินไปดูนะครับ ไปดู เดินไปที่ รถรางขึ้นเขานะครับเขาทำเสร็จใหม่แล้วครับ ครับผม ถ้ารถรางนี้ สุดสายก็ประมาณ3 เหรียญนะครับผม ถ้ารถรางแทบจะทุก ขึ้นขั้นไหนก็3 เหรียญนะครับเด็กก็จะ2 เหรียญตามราคานะครับ นี่ครับตอนนี้เราก็มาถึงธนาคารหน้าธนาคาร HSBC นะครับ ย่านเซ็นทรัลนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลงแล้วนะครับ ครับลงรถแล้ว ตอนนี้เราก็มาอยู่กับ สัญลักษณ์ของธนาคารนะครับรูปสิงโตนะครับผม นี่ครับจะมีสิงโต2ตัวอยู่ฝั่งซ้ายขวานะครับผม ส่วนข้างล่างก็จะเปิดโล่งนะครับธนาคาร HSBC ด้านล่างเขาจะเปิดโล่งเลยนะครับ เป็นฮวงจุ้ยตามหลักฮ่องกงเขานะครับคนจีนนะครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วเราก็จะเดินไปเลยนะครับเดินทะลุใต้ลอดธนาคารไปเลยนะครับผม เพื่อที่จะไปที่ อาคารเสิร์ชกุ้งนะครับเดินข้ามไฟแดงตรงนี้ครับผม ครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นอาคารเสิร์ชกุ้งนะครับเราจะข้ามไฟแดงไปกันครับ
จะเดินเลยสะพานลอยตรงนู้นนะครับ
ครับตรงนู้นก็เป็นสถานีรถรางนะครับตอนนี้เราก็เดินมาถึงแล้วนะครับผม นี่ครับ เป็นท่ารถรางนะครับ เขียนว่า The Peak Tram Peak Tram นะครับ Peak Tramway ใช่ป่ะ The Peak นะครับ The Peak Tram นะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นเครื่องอุปกรณ์เครื่องจักรเขาที่ใช้ในการดึงรถรางขึ้นไปนะครับ ครับนี่ก็เป็นรถรางสมัยเก่านะครับเขาก็จะจำลองไว้ให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงยังไง วิวัฒนาการมายังไง อันนี้ก็เป็น โปสเตอร์คืนเกาะเขาแล้วมั้งครับฉลองครบรอบคืนเกาะ นี่ครับ ส่วนใครยังไม่มีตั๋วก็เดินเข้ามาซื้อด้านในเลยนะครับผม นี่ครับก็จะมีเคาน์เตอร์ให้ซื้อ แต่ถ้าใคร ใครมีปัตทุ่งแล้วหรือโอตุปตก็เอามาตุ๊ดได้เลยนะครับผม นี่ครับ ตุ๊ดเข้าไปเลยครับ นี่ครับตุ๊ดพอดีของผมเอาไว้ในโทรศัพท์นะครับก็จะตุ๊ดได้เลยนะครับ ราคาก็ ครับ47เหรียญครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันครับ ก็จะมีนี่ครับเป็นภาพจำลองแบบ3มิติ4มิติเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ย ครับสำหรับแทมที่ปรับปรุงใหม่นะครับเป็นเจนที่6นะครับ ก็สามารถ บรรทุกผู้โดยสารได้ ประมาณ 17,000 คนต่อวันเลยนะครับผม ปรับปรุงใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะทางขึ้นไปก็ประมาณ 1.4 กิโลนะครับ 1 กิโลกว่าๆนะครับเกือบ1 กิโลครึ่งนะครับผม นี่ครับเราก็จะเข้ามาด้านในแล้วนะครับผม ตอนนี้ราคายังอยู่ราคาเดิมนะครับยังไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับ เพราะเป็นช่วงโปรโมชั่นอยู่แต่ว่าถ้าเขาเปิดเต็มที่ ราคาจะแพงขึ้นนิดหน่อยนะครับผม ครับเดี๋ยวเราจะมีราคาค่าโดยสารให้ดูนะครับผม แต่ตอนนี้เรา จะนั่งกันขึ้นไปดูก่อนนะครับเพราะว่า เราต้องรอรถรางนะครับมาแล้วครับรถรางครับ มาแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ โอ้ปรับปรุงใหม่สวยใหม่เลยนะครับผม กิ๊กเลยนะครับ ตอนนี้ก็มาจอดแล้วครับ เราจะรีวิวให้ดูเต็มๆเลยนะครับผม ก็เปิดมาร้อยกว่าปีนะครับ140กว่าปีแล้วนะครับผม สำหรับรถรางนี่ครับ นี่ครับแล้วเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับหลังคาข้างบนก็จะเปิดโล่งเลยนะครับผม นี่ครับ โอ้โหโล่งมองข้างบนได้เลยนะครับ สมัยก่อนอาจจะเป็นทึบอยู่นะครับตอนนี้ก็เปิดโล่งหมดเลยเป็นกระจก ใสมองได้เห็น วิวข้างบนด้านข้างเลยนะครับผม นะครับ ก็จะมี2ตู้ขบวนนะครับผม มี2ตู้โดยสารนะครับตอนนี้เราก็จะขึ้นไปแล้วครับผม อันนี้เป็นตู้หลังนะครับเราจะให้ดู จะให้ชมบรรยากาศขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศ ในการนั่งรถนะครับ ส่วนใครที่มาเที่ยวช่วงนี้ก็จะได้เปรียบหน่อยครับเพราะราคายังถูกอยู่นะครับ ส่วนถ้าไปนานไปอาจราคาอาจจะแพงขึ้นนะครับ ถ้าไงก็รีบมาเที่ยวกันนะครับช่วงนี้นะครับผม รีบไปนั่งก่อนนะครับเดี๋ยว ราคาปรับขึ้นนี้ แพงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจอดรับผู้โดยสาร ตรงกลางสถานีก็มีนะครับผม ครับผมจะมีช่วงรับส่งผู้โดยสารด้วยนะครับช่วงนี้ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงสถานีแล้วนะครับผม ก็จะเห็น วิว เยอะแยะหน่อยนะครับก็มองเห็นจากชั้นสูงแล้วนะครับผม ก็จะมองเห็นวิวยอดตึก ด้านนอกนะครับเกาะฮ่องกงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็จะถึงสถานีแล้วนะครับตรงนี้จะเป็นเดอะพีคนะครับ สถานีเดอะพีคอยู่ข้างหน้านี้นะครับผม จะเข้าไปจอดแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็มาถึงสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับผม นะครับแล้วก็จะเข้าจอดเทียบ สถานีนะครับ เราก็จะลงกันนะครับตรงนี้ ก็ทางลงก็จะออกมาทางด้านในของอาคารนะครับ ต้องเดินเข้าไปภายในด้านในของอาคารนะครับผม นี่ครับก็สวยดีเหมือนกันนะครับเปิดโล่งหมดเลยนะครับ ครับส่วนเข้ามาด้านในก็จะมีพวกของที่ระลึกนะครับผม ฮ่องกงสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีของที่ระลึกนะครับเยอะแยะเลยนะครับที่เดอะพีคนะครับผม น่าจะเป็นศูนย์รวมของที่ระลึก จากทั่วฮ่องกงเลยเปล่าไม่รู้นะครับเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวดูกันดู ลองดูกันแล้วกันนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ถ่ายดู นี่ครับผมก็มีหลากหลายมากนะครับ นี่ครับ พอเดินออกมาข้างบนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะมาเจอ นี่เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับหุ่นดารานะครับ ใครที่มาเที่ยวอยากจะเข้าไปเที่ยวก็เข้ามาได้นะครับแต่ต้องเสียตังค์นะครับข้างในจะเป็นรูป หุ่นขี้ผึ้งของดารานะหุ่นจำลองนะครับผม นี่ครับราคา120เหรียญ ครับผมจะมีนักกีฬา คนสำคัญนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก็จะ ถ่ายคู่กับดาราหุ่นขี้ผึ้งเขาตั้งหน่อยนะครับนี่ครับ จัดสักหน่อยครับ ไม่เสียเที่ยว อาคารในเดอะพีคนะครับ ครับผม นะครับเราจะพาขึ้นไปดูด้านในด้านบนนะอันนี้ก็จะเป็นจุด เขาเป็นถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป3มิติอะไรของเขาครับ ถัดมาอีกชั้นก็จะเป็นร้านเกมนะครับผมนี่ครับ เป็นเครื่องเล่นเกมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับอีกชั้นหนึ่งนะครับ รองจากชั้นดาดฟ้านะครับชั้นบน ที่เราจะขึ้นไปชมวิวนะครับ ครับผมก็จะมีร้านอาหารมีร้านคาเฟ่นะครับร้าน กินแล้วก็นั่งชมวิว เจ๊เพียวเจ๊ขินอ่ะ
75
75อ๋อโอเค เราต้องซื้อตั๋วถ้าเราจะขึ้นไปชมวิวชั้นบนนะครับ เราต้องเสียเงินเพิ่มอีก75เหรียญนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปบนดาดฟ้านะครับ เพื่อที่จะชมวิวนะครับ ตอนนี้ไว้ก็จะพาออกมาด้านนอกแล้วนะครับผม ก็มาตรงบริเวณ The Peak Gallery นะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็ม The Peak นะครับ เที่ยวก่อนไว้เคยขึ้นมารีวิวไว้แล้วนะครับผม ถ้าไงก็กลับไปดูที่คลิปก่อนที่เอาไว้เคยมานะครับชุดนั้นเดี๋ยวเอาไว้จะรีวิว เต็มไว้เลยนะครับผม จะช่วงนั้นรถไฟกำลังปิดซ่อมอยู่ก็เลยไม่ได้มี ไม่ได้มี รถไม่ได้นั่งรถแทมขึ้นมาครับอันนี้ก็จะเป็นคลิปต่อกันเลยนะครับผม ครับผมถ้าใครขึ้นมาก็ดูคลิปนี้แล้วก็คลิป ทริปแทมรถแทมกับรถเดอะพีคเลยนะครับผม จะดูได้เป็นแบบสมบูรณ์แบบเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเวนด้านหน้าครับเดี๋ยวให้ดู เดินดูให้ดูนิดๆหน่อยๆด้านหน้านะครับผม อันนี้ก็เป็นรถรางนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิวด้านข้างนะครับเที่ยวก่อน Aweigor ก็เคยมารีวิวให้ดูแล้วนะครับผม ครับ เดี๋ยวไว้จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับถ้าใครสนใจอยากดู เดอะพีคนะครับผม นะครับ จุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม ตรงนี้ไม่ได้เสียเงินนะครับ ฟรีนะครับผม ครับถ้าใครสนใจอยากมาดูตรงนี้ก็เดินมาขวามือนะครับผม ครับตอนนี้เราก็จะมาดูมุมข้างบนของ พีคแทมดูนะครับจะเป็นยังไงครับผม แอบดูจากมุมข้างบนนะครับ บนข้างๆนะครับผม นี่ครับกำลังเลื้อยลงไปแล้วครับบืด นะครับมีแค่2คันนะครับ เป็น2ตู้โดยสารนะครับ ราคาไปกลับก็66เหรียญนะครับผม ถ้ามาขาเดียวนี่ก็ประมาณ47เหรียญนะครับข้างล่างก็จะเป็นราคาของเด็กนะครับผม แต่อาจจะปรับราคาขึ้นนะครับหลังจาก ต่อไปนะครับ ครับพอนั่งขึ้นมาเราก็จะนั่งกลับลงไปนะครับ เพราะว่าประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับถ้านั่งขาเดียวก็เสียไป47เหรียญนะครับ ถ้านั่งลงไปก็อีกรอบก็เป็น66เหรียญนะครับถ้าเป็นนั่งรถเมล์ก็10กว่าเหรียญ พอๆกันนะครับงั้นนั่งรถรางไปดีกว่านะครับผม ครับ ครับตอนนี้ Aweigor จะนั่งรีวิวขากลับด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถรางนะครับเข้าเทียบท่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนขาลงนี้เราจะเป็นการนั่งหันหน้าขึ้นนะครับจะเป็นการถอยหลังลงนะครับผม นะครับก็จะนั่งถอยหลังลงอย่างนี้ครับ ก็ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศข้างนอกนะครับ เราจะให้ดูวิวฝั่งข้างนอกนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้
睇下加油站。
Aweigor ด้วยนะครับเป็นการนำคลิปนะครับผม
呢度係 Aweigor 站。
ถึงสถานีเรียบร้อยแล้วนะครับผม พีคแทรมนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดิน ไปถ่ายรูปไว้ดูสักหน่อยนะครับนี่ครับ เป็นรูปด้านหน้านะครับผม ขอบคุณครับ